สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อย่าคิดว่าวิญญาณไม่มีจริง เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้เคลื่อนไหวแล้ว หลังเฟชบุ๊กแตงโมโพสต์ไม่หยุด เรียกว่าเป็นที่สงสัยและต้องหาคำตอบกันด่วนๆ หลังช่องทางโซเชียลของนางเอกสาวแตงโมนิดา ออกมาเคลื่อนไหวแบบไม่พัก ทั้งการปล่อยภาพ ปล่อยคลิปออกมา กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจว่า ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และมีอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหว หลังจากที่มีมือดีโพสต์ปริศนาบนเฟซบุ๊กแตงโมนิดา นั่นก็คืออาจารย์เจเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ เผยว่าอย่าคิดว่าไม่มีจริง อย่าดูถูกคนที่เขาทำดีมาทั้งชีวิต ถึงจะพังเครื่องมือต่างๆของนางฟ้า แต่อย่างโง่สิครับ เขาคนนิ่งข้อมูลมาหมดแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกเยอะออกมา อย่าหลอนแล้วกัน ดูตาของพวกเธอหลอนนะตอนนี้ และใส่เสื้อผ้าบางๆหน่อย เหมือนว่าร้อนอากาศช่วงนี้ เรามองเธออยู่ทุกลมหายใจนะจ๊ะเพื่อนรัก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ